สวัสดีค่ะ มาเจอกับนางซ่องผู้สาวฝั่งของอีกแล้วนะคะ วันนี้เราไปเดินตลาดนัดมานะคะ ได้กุ้งฝอยมา ยี่สิบบาทนะคะ สองขีด นี่เลย สะอาดสะอาดล้างเรียบร้อยนะคะ อันนี้ต้นหอมซอยผักชีซอยแล้วก็มะนาวนะคะ พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลาร้าค่ะ วันนี้ผงชูรส วันนี้เราจะมาก้อยกุ้งนะคะ ก้อยสุกนะคะ เราไม่กินดิบ โอเคไปทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ รอให้น้ำเดือดนะคะ ใส่กุ้งลงไปนะคะ เอามาคั่วนะคะ คั่วน้ำเปล่า จั่วสุกแล้วเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ เหลืองๆอย่างนี้แล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เรามาทำกันเลย ปิดแก๊สแล้วเนาะ พริกป่นค่ะ เอาเผ็ดเปล่า สองช้อนชานะคะ ข้าวคั่ว สองช้อนชา ผงชูรส หนึ่งช้อนชา น้ำปลาร้านะคะ สามช้อนชานะคะ มะนาวนะคะ อันนี้ไม่เอาเปรี้ยวมากนะคะ ชิมดูก่อน ใส่ลงไปก่อนสองชี่ ต้นหอมผักชีนะคะ ชิมรสดูนะคะ อันนี้เขาเรียกก้อยกุ้งนะคะ ก้อยกุ้งฝอย ก้อยสุก อืม นี่นะคะ ชิมแล้วเราจะเพิ่มมะนาวเป็นลูกนึงนะคะ ออกเปรี้ยวๆนิดนึง เป็นอันเสร็จนะคะ เห็นไหม ก้อยกุ้งนะคะ ก้อยสุก โอเค เรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักเสิร์ฟนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เป็นกับแกล้มก็ได้ แกล้มกับข้าวเหนียว อร่อยค่ะ อืม นี่นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปก้อยกุ้งนางก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ นางจะไปกินข้าวแล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เผื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ สวัสดีค่ะ